มาดูเรื่องราวต่อไปกันบ้างจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดแห่งหนึ่งค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษวัดนี้บอกเลยว่าใครไปเนี่ยต้องประหลาดใจตั้งแต่ทางเข้าวัดไปจนถึงรั้ววัดเลยเพราะว่าเขาตกแต่งที่ไม่เหมือนใครเลยทีเดียวค่ะ ไปกันที่วัดป่าดงมี่นะคะอยู่ที่บ้านท่าสำราญหมู่ที่สิบตำบลทุ่งสว่างอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษต้องบอกว่าหลายคนแปลกใจกับบรรยากาศของวัดที่นี่เพราะว่าแตกต่างจากวัดอื่นๆเนื่องจากที่นี่เนี่ยเขานำรากต้นไม้หลากหลายชนิด
เทียน ภาษากลางนะ
มาตกแต่งตามสองข้างทางก่อนที่จะมุ่งหน้าไปสู่วัด
แต่ถ้าภาษาอีสานบ้านเรา เขาเรียกไม้แขก
ที่สำคัญก็ยังมีศาลเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ระหว่างทางเดินเข้าวัดโอ้โหสร้างบรรยากาศน่าดูเลยกว่าจะเข้าวัดนะคะ
อื้อฮือ นี่ขนาดตอนกลางวันนะ
ใช่และนี่คือทางเข้าวัดเฉยๆดูสิโอ้โห
โอ้โฮ
มีชุดไทยสีสันต่างๆมาตกแต่งรอบศาลส่วนที่หน้าวัดเองก็มีศาลพระพรหมแล้วก็ศาลพระภูมิจำนวนมากตั้งเรียงรายเป็นรั้วรอบวัดแบบนี้เลย
ครับ
ใครไปใครมา
อื้อฮือ
ก็หลายคนแปลกใจทำไมในวัดถึงมีศาลเยอะขนาดนี้
กลางวันเราเห็นชุดไทยใช่ไหมเรียง
เขาเอาไปทิ้งตาม
เออ
รายแต่กลางคืนอาจจะเห็นคนสวมชุดไทย
สถานที่
อุ้ยตายแล้วขนลุกเลยทีเดียว
ก็ได้ <chuckles>
ต้องไปถามหน่อยค่ะไปถามหลวงพ่อทองหลางอภินันโทเจ้าอาวาสวัดป่าดงมี่ก็เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของการตั้งศาลพระภูมิเป็นรั้วรอบวัดว่าก่อนหน้านี้ก็รับกิจนิมนต์เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆแล้วก็เห็นคนนำศาลพระภูมิศาลพระพรหมเก่าไม่ใช้แล้วมาทิ้งไว้ใต้ต้นโพหรือว่าตามข้างถนนดูแล้วมันไม่ค่อยสบายตาเลยเห็นแบบนี้แล้วเก็บขึ้นรถนำมากลับไว้ที่วัดดีกว่าแล้วก็นำไปตั้งเรียงเอาไว้แบบนี้พอเยอะขึ้นหน่อยก็กลายเป็นรั้วศาลพระภูมิเก่าก็คือหลายคนมองว่าเอ๊ะทำพิธีหรือว่าไสยศาสตร์อะไรหลวงพ่อบอกไม่ใช่เห็นแล้วมันรกหูรกตาเอามาไว้ที่วัดดีกว่าแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งภายในวัดเองมีศาลพระพรหมขนาดใหญ่อยู่ประมาณห้าหลังและศาลพระภูมิประมาณหกร้อยหลังค่ะเยอะไม่เยอะล่ะอ่าขนาดนี้เลยส่วนรากไม้ที่นำมาตกแต่งในวัดก็อยากให้มองเป็นปริศนาธรรมนะเนื่องจากรากไม้เขาบอกว่าจะคดเคี้ยวไปมาให้มองว่ามันเปรียบเสมือนจิตใจคนเรายากแท้อย่างถึง
โอ้โฮ ครับ
ให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยเข้ามาทำบุญไหว้พระเข้าถึงคติธรรมอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงหลวงพ่อทองหลางและก็พุทธศาสนิกชนที่มาที่วัดกันหน่อยค่ะ
เทียน ภาษากลาง แต่ถ้าภาษาอีสานบ้านเราเขาเอาไปทิ้งตามสถานที่ต่างๆตามวัดสระกำแพงใหญ่ตามกกโพใหญ่ๆทีนี้เราก็เอามาเรียงกันให้มันคล้ายๆว่าเราทำความสะอาดบ้านเมืองไปด้วยนะเราก็เอามาทำเป็นกำแพงอ้อมวัดเป็นอะไรนะบางทีบางคนก็ว่าเราเราเลี้ยงอะไรไม่ใช่หรอกอย่างไปนู่นกาฬสินธุ์อย่างอะไรไปกิจนิมนต์ไปเทศไปอะไรนี้เราก็เอาใส่รถมาอย่างนี้นะเอาใส่รถมาแล้วก็เอามาเรียงกันทุก นู่นเรียงไปตั้งแต่นี่จนสุดนู่น
ก็ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งที่เราสามารถได้เรียนรู้ปริศนาธรรมต่างๆ เราเดินเข้าไปตรงนี้ร่มรื่นดีมากเลยนะคะ เราไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีสิ่งปรุงแต่งอะไร อยากเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาแล้วจิตใจเราเข้ามาแล้วเราสบายใจขึ้นเยอะนะคะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะ
นี่
ครับ
แหม
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่แฝงไปด้วยความลี้ลับ
อ่า
ก็เหมือนกุศโลบายฮะจริงๆไม่ได้มีความหงความเฮี้ยนอะไรหรอกฮะเอามารวบรวมหรือว่าเป็นสถานที่รวบรวมศาลพระภูมิเก่านะฮะ
เป็นคติธรรม หลวงพ่อเสียดายของนั่นแหละอืมเอามาตกแต่งวัดแล้วกันอะไรอย่างนี้
โอ้โห ศาลพระภูมิเล็กนี่หกร้อยใช่ไหมใหญ่นี่อีกสี่ห้า
แต่หลวงพ่อเขาตกแต่งแบบนี้กลางคืนก็ขนลุกนะคะโอ้
ก็ดูสิฮะบรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยยังดูรู้สึกแบบ
เออครึ้มๆดูวังเวงเล็กๆนะ
มันน่ากลัวนะแล้วถ้าตอนกลางคืนเนี่ยสบายมันโยกไปโยกมานี่ทำไงเนี่ยนะฮะ
ไม่ไปแถวนั้นแน่นอนค่ะ
<laughs>